สุขัง พะลัง สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง บุญหลวงได้กินอาหารแล้ว วันนี้กินอาหารอะไรเลย มีผู้มีเมตตาให้อาหารบุญหลวงกิน เพื่อนแย่งกินแล้ว เร็วๆ กินเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ กินไส้กรอก กินไส้กรอก กินฮอทดอก กินฮอทดอก อร่อย อร่อยแล้ว กินเยอะแล้ว กินหมดเลยลูก จะอ้วนๆ ได้แข็งแรง เรากินอาหารแล้ว ผู้มีเมตตา รออาหารจากผู้มีเมตตานี้ ตลาดนี้เนาะ ได้กินอาหารแล้วครับ หมดแล้ว โอ้ เก่งมากเลยครับ นก <laughs> นอนบนต้นไม้นี่เยอะเลย สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง โอ้ มีเจ้าเหมียวน้อย เจ้าเหมียวน้อย มาเป็นนอนตรงนี้ลูก ฮะ โอ้ แต่โดนหมากัดมาเนี่ยนะ โอ้ เหมียวใครเนาะ โอ้ โดนหมากัดลูก โดนหมากัด โอ้โห ตายแล้ว เอ้ย วิ่งมาถนนโดนหมากัดเลยลูก มันตายใหม่ๆ อยู่เลย ตัวนิ่มๆ อยู่เลย แล้วพอดีรถมอเตอร์ไซค์โยมผ่านมา เดี๋ยวฝากตัวนี้ไป ไปเอาร่างของไร้วิญญาณของเจ้าเหมียว ไปฝังเด้อลูกเด้อ ปล่อยเด้อลูกเด้อ ขอให้โชคดีมีสุข อยู่สวงสวรรค์เด้อลูกเด้อ อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็วันนี้เส้นทางในการเดินรับบิณฑบาต ก็มีศรัทธาสาธุชนญาติธรรมใส่บาตรกันหลายท่าน แล้วก็เจอทั้งสุนัขทั้งแมว มีหลายๆ เรื่องหลายๆ ราวที่ได้พบเห็นทุกๆ วัน ก็ให้คนทุกคนทุกท่านได้ดูรับชมกัน ขณะนี้กำลังเดินทางกลับโดยยานพาหนะรถไฟฟ้า ก็ขอนำภาพเหล่านี้ เรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับดูรับชมรับทราบ ขอไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่โดยดีตลอดมาและตลอดไป ขอจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ